Hello everyone, come to join with Kim Grandma. สำบายดีพี่น้อง สวัสดีจ้า Hello 大家好，又見到金婆婆啦，每一日都見到金婆婆啦。咁啊，又係一樣嘅時間食嘢啊，先至見到金婆婆嘅啊。วันนี้ก็จะมากินผัดเส้นจ้ะ ผัดเส้น ผัด เอ้ย ผัดอะไรล่ะ ผัดเส้นใหญ่นะ ผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่ จะมากินจ้า มาเด้อ ปรุงแล้ว ปรุงเครื่อง ปรุงอะไรแล้ว Come to eat with me, everyone. Today I have fried noodles. I eat spicy, sour, and sweet. If you don't like, you don't put. 如果啲人唔食得辣、唔食酸、唔食甜嘅話咧，千祈唔好落啊吓！啊，我啊泰國人咧，我中意食嗰啲啊，落啲辣椒粉落去啦，落啲檸檬落去啦，落啲糖落去啦。I put the chili powder and the sugar and the lemon in here. Very yummy. Very yummy, spicy, sweet, and a little bit sour. 有啲少少甜啦，有啲啊少少酸，有啲辣。มากินนำกันเด้อพี่น้องมา ผัดเส้นใหญ่จ้า ผัดเส้นใหญ่จ้า ใกล้จะสิ้นเดือนเลยแล้วพี่น้องเอ้ย เตรียมตัวซื้อหวยกันได้แล้วนะ หวยที่แม่ใหญ่ทองม้วนชอบนะ ไม่ได้ฝันไม่ได้อะไรหรอก ไม่ได้ฝันหรือว่าไม่ได้เอาเลขมาจากไหนหรอกนะ เลขคือว่าเลขที่ชอบเนี่ยนะ ก็จะมีเลขสามตัวนะที่ชอบนะ ที่ตั้งใจอะนะ ที่ว่าลุ้นอยู่นะ ลุ้นว่ามันจะออก แต่ว่าไม่ได้ซื้อหรอก ลุ้นเฉยๆอะนะ เลขสามตัวนะ เลขที่ชอบอะนะ เลขสามตัวที่ชอบก็มี 357 357 เลขตัวที่ชอบอะนะ เลขสองตัวยังไม่ได้จะยังไม่ฝันต้องไปฝันก่อน ไอ้เลขสามตัวเนี่ยคือชอบเอง ชอบเองไม่ฝันไม่อะไร ไม่ได้เอามาจากที่ไหนด้วย คือชอบใจมันชอบ 357 เนี่ย ไอ้สามตัวเนี่ย ชอบเฉยๆอย่าไปซื้อตามด้วยล่ะ <laughs> บอกว่าชอบเฉยๆ ชอบเลขสามตัวเนี่ย 357 เนี่ย ไอ้357เออใช่ 357ไม่ได้ฝันไม่อะไรหรอก ฉันชอบของฉันเฉยๆ ชอบไปอย่างนั้นแหละไม่ได้ซื้อหรอกพี่น้องเอ้ย วันนี้ฉันตื่นขึ้นมานะฉันเหงื่อแตกเหงื่อแตน ตะวันขึ้นนะเหงื่อก็แตกแล้ว อากาศมันร้อน โอ้ยไม่ไหวแล้วสู้ไม่ไหวแล้ว เมื่อเช้าลงไปซื้อของมาเช้านี้โอ้ยเหงื่อแตกเหงื่อแตน เพราะว่าร้อนอากาศร้อนก็อาบน้ำแค่ตอนเย็นแค่นั้นแหละกลางวันก็ไม่ได้อาบหรอกประหยัดน้ำ ค่าน้ำแพง ประหยัดน้ำ น้ำก็อาบแค่หนเดียว <laughs> ประหยัดเอาเด้อพี่น้องเด้อ ตามบ้านนอกก็จะมีสระมีคลองอะเนาะก็คงจะไปเล่นกันนั่นแหละเล่นน้ำสระน้ำคลองกันนะ ประหยัดค่าน้ำ ประหยัดค่าน้ำประปา ทำไงได้ชีวิตมันต้องประหยัดนะพี่น้อง ทุกอย่างประหยัดอะดีจ้ะ จะได้ไม่สิ้นเปลือง ไหมล่ะ ร้อนร้อนก็ไปหาน้ำคลองอาบนู่น ประหยัดเอา อยู่เนี่ยนะ อยู่คนเดียวนะ แอร์ก็ไม่เปิดนะ เปิดแต่พอพัดลม ที่เนี่ย 2 เดือน 2 เดือนเสียค่าน้ำค่าไฟครั้งหนึ่ง 2 เดือนจ่ายทีหนึ่งนะ ที่เนี่ยนะ ค่าไฟก็ 5-6,000 นะ เดือนหนึ่งอะนะ 5-6,000 นะค่าไฟ ค่าแก๊สเนี่ยยังไม่คิด ค่าแก๊สเนี่ยต่างหาก ค่าแก๊สเนี่ย 2,000 ประมาณ 2,000 บาทนะ ค่าแก๊สอะนะ ค่าแก๊ส 2,000 ค่าไฟเนี่ยประมาณ 6,000 เพราะว่าที่บ้านเปิดแอร์สองตัว กลางวันก็เปิด กลางคืนก็เปิด ไอ้เส้นเนี่ยฉันผัดไว้เยอะ ฉันผัดเป็นกิโลแล้วฉันจะกินสองมื้อ ทำซะทีเดียวเลย ถ้าเส้นฉันกินไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ฉันต้องแบ่งกิน ถ้าขนมจีนอะฉันกินทีเดียวกิโลหนึ่งอะ เยี่ยว粉啊，炒好多噶，成斤噶，分兩餐食噶。 หวยใกล้จะออกแล้ว ฉันยังไม่ฝันไม่อะไรเลย รออีกสัก เนี่ยคืนนี้จะฝันหรือเปล่าเนาะ ไม่ได้ซื้อหรอก ลุ้นเฉยๆ หวยไทยอะ ฉันชอบลุ้นเฉยๆ อยากรู้มันออกอะไร <coughs> แต่ไม่ได้ซื้อหรอก ที่นี่ไม่มีหวยไทยขายจ้ะ โอ้ยแซ่บ อร่อย 好味啊！ <coughs> 炒河粉，好好食。 ไม่ได้ช้อนมา ใส่พริกซะเยอะเลยเผ็ดมาก แซ่บ <coughs> โอ้ย เผ็ดเผ็ดเผ็ด Very spicy. No spicy, no eat. When you eat spicy food, then make you happy. I eat spicy food every day. Then every day I happy. <coughs> Spicy. ใส่พริกไปเยอะจ้ะพี่น้อง I put too much chili powder. Spicy. ก็จะเก็บไว้กินครึ่งหนึ่ง โอ้ยเผ็ด ไม่ได้เอาช้อนมาเนาะ ฉันมีเงาะแก้เผ็ดเงาะเมื่อวานนี้ฉันยังกินไม่หมด ไปซื้อเงาะไปซื้อที่ซูเปอร์มาร์เก็ตมันจะแพงหน่อยนะ <coughs> ซื้อแพ็คหนึ่งอะประมาณ200 บาทอะแพ็คหนึ่งอะ <coughs> แพ็คหนึ่งมัน40กว่าเหรียญอะ <coughs> โอ้ยเผ็ด spicy โอ้เผ็ดแล้ว โอ้ย เดี๋ยวเก็บไว้ครึ่งหนึ่ง กินครึ่งเดียวพอ จะกินเงาะแก้เผ็ด กินเงาะแก้เผ็ดก่อนเผ็ดโพด ใส่พริกหลาย กินเงาะก่อนจ้า This is Thai food fruit. I don't know how to say this. 紅牡丹啊，大家食紅牡丹，我最中意食紅牡丹啊！ปีนึงได้กินครั้งเดียวเนาะ <laughs> แพงหน่อยก็ต้องกิน อย่างทุเรียนเนี้ย แต่ทุเรียนไม่สวยนะปีนี้ทุเรียนไม่สวยเลย ทุเรียนบ่งาม เงาะเนี่ยโอเคเงาะเนี่ยโอเค ปีที่แล้วอ่ะผลไม้ไทยสวยปีที่แล้ว ปีนี้ไม่สวยเท่าไหร่ กินเงาะแก้เผ็ดก่อน โอ้ยเผ็ดโพด ใส่พริกเยอะ เดี๋ยวเก็บไว้กิน เก็บไว้กินอีกมื้อนึงตอนนี้บ่าย 2 5 นาทีจ้า เดี๋ยวสัก4-5 โมงก็จะกินอีก มาถึง4-5 โมงประมาณ3 โมงกว่าๆฉันก็กินแล้ว เงาะลูกเล็กไปหน่อยนะ เงาะไม่ค่อยหวานเท่าไหร่หรอก ไม่รู้เงาะอะไร ปีนี้ผลไม้ไทยไม่ค่อยสวย อากาศร้อนมาก โอ้ย เปิดแอร์แอร์ก็ไม่เย็น ฉันนึกอยากกินมะไฟมันไม่มีมะไฟขาย มะไฟเปรี้ยวนะฉันอยากกินมะไฟเปรี้ยว ใส่น้ำปลาพริกป่น น้ำปลาพริกป่นน้ำตาลเข้าไป ใส่ชูรสเข้าไปหน่อยๆกินนะแล้วก็ใส่มะไฟเข้าไปแล้วก็ตักกินตักกินนะกลืนเลยกลืนเลยตักกลืนกับตักกลืนเอาเลย ไม่ต้องเคี้ยว <laughs> อากาศร้อนๆนะนึกอยากจะกินของเปรี้ยวๆ มันทำท่าเหมือนไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่นะ มันทำท่ามันไม่แฮปปี้เท่าไหร่นะ ถ้าเกิดไม่ได้กินของเปรี้ยวนะ。如果我唔食嗰啲酸嘢咧，我唔自在啊，我個人好唔舒服啊，身體。我要食酸嘢先得嘅啊！我要食嗰啲勁酸啊先得嘅，先至有氣有力啊！好似個人好無奈，好唔開心咁樣嘅啊！ยำมะนาวก็กินไปแล้ว <laughs> ยำมะนาวก็ยำไปแล้วกินไปแล้วยำมะนาวอ่ะ จะไม่รู้จะหาอะไรกินส้มตำก็กินจนเบื่อแล้วส้มตำอ่ะ ไม่ว่าจะตำมะละกอตำแตงตำถั่วตำอะไรก็แล้วแต่ กินมันก็เบื่อแล้วมันอยากจะหาอันแนวกินอันอื่นนะ ขนาดฉันกินวันละ2 มื้อนะจะยังอ้วนเลยอ่ะ แต่กินไม่เยอะหรอก ถ้าเป็นขนมจีนถ้าเป็นพวกเส้นอะไรพวกนี้ก๋วยเตี๋ยวอะไรพวกนี้ฉันกินเยอะ ฉันกินเยอะอ่ะ แต่ว่าข้าวเนี่ยฉันไม่ค่อยกินเท่าไหร่หรอก ไม่ได้ออกกำลังกายมาหลายเดือนแล้ว อ้วนขึ้น ก็ว่าจะลดจะลดอยู่เนี่ย โอ้ยลดไม่ได้สักทีเนาะก็กินกินกิน กินไม่รู้จักหยุดจักหย่อน กินทุกวัน กับข้าวอ่ะทำทุกวันกินทุกวัน ทำแล้วก็ต้องกินอ่ะใช่ไหมล่ะ กับข้าวอาหารไทยเนี่ยฉันกินแทบทุกมื้อเลยนะ กับข้าวไทยนะ กินทุกวันอาหารไทยน่ะ มีกินทุกวัน อาหารจีนฉันก็ไม่รู้จะกินอะไรแล้วอ่ะ อาหารจีนน่ะนะ ไม่รู้จะกินอะไรอาหารจีน กินหมดหายเผ็ดพอดี มาจ้า มาจ้า สำหรับใครที่ เอาพิเศษหน่อยละกันนะ พิเศษให้ละกันนะ ถ้าใครเข้ามาดูกบน้อยร้อยล้าน กบน้อย จะบอกข่าวไว้นะ ตอนนี้กบน้อยเปลี่ยนนามสกุลแล้วนะ ไม่เอาร้อยล้านแล้วนะ เปลี่ยนเป็นกบน้อยฮ่องกงแล้วเด้อ เปลี่ยนเป็นกบน้อยฮ่องกงแล้วจ้ะ คำว่าร้อยล้าน ร้อยล้านฉันไม่อยากได้ละ มันได้ยากเหลือเกินไอ้ร้อยล้านเนี่ย ฉันไม่อยากได้แล้ว มันได้ยากได้เย็นเหลือเกินไอ้ร้อยล้านเนี่ย กว่าจะได้ร้อยล้าน โอ้ย ไม่รู้คอยอีก 10 ชาติก็ไม่ได้ละ ร้อยล้าน ฉันเลยไม่เอาคำว่าร้อยล้าน ฉันเลยเปลี่ยนเอาใหม่เป็นว่า กบน้อยฮ่องกง ฉันอยู่ฮ่องกงใช่ไหมล่ะ คนก็ดูฉันก็จะได้รู้ว่าฉันอยู่ฮ่องกงใช่ไหมล่ะ ฉันไม่เอาร้อยล้านแล้วทีเนี้ย ฉันเอาแบบว่า กบน้อยฮ่องกงแล้วกัน ฉันเปลี่ยนแล้วนะ ถ้าใครเข้ามาดูกบน้อยฮ่องกงนะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้ร่ำให้รวยถูกหวยนะ ขอเนี่ยหวยจะออกแล้ว ซื้อหวยขอให้ถูกหวยนะ ถ้าใครเข้ามาดูเนี่ยจะมีโชคมีลาภนะ รู้หรือเปล่าล่ะ จะมีโอกาสถูกหวยนะ ถ้าใครเข้ามาดูนะ ถ้าใครเข้ามาดูกบน้อยนะ เจอแม่ใหญ่ทองพอดีนะ จะถูกหวยนะ โอ้ย ฉันไม่โกหกหรอก ฉันพูดความจริงทั้งนั้นแหละ <laughs> สำหรับคนที่วันเกิดนะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้ร่ำให้รวยแล้วกัน ขอให้มีความสุขตลอดไป 啊，邊個啊，特別啲啊，邊個入嚟睇啊，田雞仔啊，祝你啊，咁啱你啊生日嘅啊，咁啊祝你生日快樂啦，身體健康啦，搵多啲錢啦，啊，大家個個都努力搵錢啦，至緊要開開心心啊，做生意啊，生意興隆啦，賺多啲錢啦，好啦，飲杯啦。好啦，時間要走噶啦，要啊做下其他嘢嘅啊。好啦，第日再見啦，大家走啦，拜啦，จ้า 拜拜，see you，拜拜。